สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้พาทุกท่านไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ และก็อยู่ใกล้ๆกับมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนั่นเองค่ะ สำหรับการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ในประเทศไทย ก็เริ่มขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 โดยพระองค์ทรงจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ส่วนพระองค์ขึ้น ที่พระที่นั่งราชฤดี ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านข้างของพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย ต่อมาเมื่อพระองค์ทรงสร้างพระอภิเนานิเวศ ขึ้นภายในพระบรมมหาราชวัง จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ย้ายโบราณวัตถุและของแปลกๆ ไปไว้ยังพระที่นั่งประพาสพิพิธภัณฑ์ ในหมู่พระอภิเนานิเวศ ซึ่งนับเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนพระองค์ หรือ Royal Museum แต่ไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมนะคะ ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครขึ้น ที่หอคองคอเดีย เรียกว่ามิวเซียมหรือพิพิธภัณฑสถานหอคองคอเดีย โดยมีพิธีเปิดไปเมื่อวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2417 ซึ่งนับเป็นวันกำเนิดของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ แห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งหอคองคอเดียนี้นะคะก็คือศาลาสหไทยสมาคมในปัจจุบันนั่นเองค่ะ พิพิธภัณฑสถานตั้งอยู่ภายในพระบรมมหาราชวังเป็นเวลา 13 ปี จนกระทั่งสมเด็จพระราชวังบวรวิชัยชาญ เสด็จทิวงคต พร้อมกันนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเลิกตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ก็เป็นเหตุให้พระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้าว่างลง พระองค์จึงโปรดเกล้าให้ย้ายพิพิธภัณฑสถานมาจัดแสดง โดยใช้พื้นที่ของพระราชวังบวรสถานมงคลบางส่วน ได้แก่พระที่นั่งศิวโมกขพิมาน พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ และพระที่นั่งอิสราวินิจฉัย ตั้งแต่ปีพ.ศ.
2430 และนอกจากนี้พระองค์ยังทรงโปรดให้มีการปรับปรุงพื้นที่เขตวังหน้าและให้ตัดพื้นที่บางส่วนไปใช้ในราชการทหารด้วยค่ะ ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เจ้านายฝ่ายกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเหลือน้อยพระองค์ รัชกาลที่ 6 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้านายฝ่ายพระราชวังบวรสถานมงคลเข้าไปประทับในพระบรมมหาราชวังและพระราชทานพระมหามณเฑียรณขณะนั้นให้เป็นโรงทหาร จนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 พระองค์โปรดให้ย้ายโรงทหารไปอยู่ที่วังจันทร์เกษมซึ่งก็คือบริเวณกระทรวงศึกษาธิการในปัจจุบันนะคะ ส่วนพระราชมณเฑียรของพระราชวังบวรสถานมงคลทั้งหมด จัดเป็นพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครและหอสมุดพระวชิรญาณเพื่อจัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนครเมื่อพ.ศ. 2469 ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเมื่อพ.ศ. 2477 ในพ.ศ. 2510 ได้สร้างอาคารเพิ่มขึ้นอีกสองหลังคืออาคารมหาสุรสิงหนาถ และอาคารพิพิธภัณฑ์ค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติก็จัดการแสดงออกเป็น3หัวเรื่องใหญ่ๆก็คือ 1. ประวัติศาสตร์ชาติไทย 2. ประวัติศาสตร์ศิลปะและโบราณคดีในประเทศไทย และก็ส่วนที่3ก็คือประณีตศิลป์และชาติพันธุ์วิทยานะคะ สำหรับประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้นจัดแสดงในพระที่นั่งศิวโมกขพิมานส่วนประวัติศาสตร์ศิลปะและโบราณคดีในประเทศไทยจัดแสดงตามยุคสมัยคือ 1. สมัยก่อนประวัติศาสตร์จัดแสดงในอาคารส่วนหลังของพระที่นั่งศิวโมกขพิมาน 2. สมัยประวัติศาสตร์จัดแสดงในอาคารใหม่สองหลังที่สร้างขนาบสองข้างของหมู่วิมานเมื่อพ.ศ.
2510 โดยแบ่งเป็นสองส่วนคือ สมัยก่อนพุทธศักราช 1800 ได้แก่สมัยทวาราวดี สมัยศรีวิชัย และสมัยลพบุรี จัดแสดงในอาคารมหาสุรสิงหนาถ และส่วนที่สองคือสมัยหลังพุทธศักราช 1800 เป็นต้นมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์จัดแสดงในอาคารประภาสพิพิธภัณฑ์ค่ะ สำหรับประณีตศิลป์และชาติพันธุ์วิทยา จัดแสดงในหมู่พระวิมานคือ พระที่นั่งวสันตพิมาน พระที่นั่งวายุสถานอมเรศ และพระที่นั่งพรหมเมธาดา ศิลปะโบราณวัตถุที่จัดแสดงได้แก่ เครื่องทอง เครื่องถม เครื่องมุก เครื่องดนตรี เครื่องไม้จำหลัก ผ้าโบราณ เครื่องถ้วย เครื่องสูง ราชยาน คานหาม อาวุธโบราณ เครื่องใช้ในพิธีพระพุทธศาสนา และอัฐบริขารของสงฆ์ และเครื่องการละเล่นต่างๆ เช่น หัวโขน หุ่นกระบอก หุ่นเล็ก และหนังใหญ่เป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังมีราชรถที่ใช้ในกระบวนแห่พระบรมศพ คือพระมหาพิชัยราชรถ เวชยันตร ราชรถ ราชรถน้อย และเครื่องประกอบการพระราชพิธีต่างๆ ที่ใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพจัดแสดงในอาคารโรงราชรถค่ะ นอกจากนี้นะคะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ยังมีโบราณสถานก็คือ พระที่นั่งและพระตำหนักบางองค์ ที่เป็นตัวอย่างของงานสถาปัตยกรรมไทยที่งดงาม เช่น พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ภายในพระที่นั่งประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ และมีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามยิ่ง พระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระตำหนักแดงที่ประทับของสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ในรัชกาลที่สอง รวมไปถึงพระที่นั่งขนาดย่อมและศาลาทรงไทยในรูปแบบต่างๆ เช่น ศาลาสงฆ์ ศาลาสำราญมุขมาศ พระที่นั่งมังคลาภิเษก และพระที่นั่งปาฏิหาริย์ทัศนัย ด้วยเหตุนี้นะคะจึงทำให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ยังคงมีเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมไทยที่โดดเด่นที่สุดแห่งหนึ่งในเกาะรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพของศิลปะวัตถุเพียงบางส่วนที่บัวบุษบงนำมาเสนอในคลิปนี้นะคะสำหรับท่านที่ชอบงานศิลปะ โบราณนะคะก็สามารถไปรับชมได้ค่ะที่พิพิธภัณฑสถานพระนคร สำหรับคนไทยเข้าชมฟรีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปและขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนทุกๆกำลังใจที่มอบให้บัวบุษบง story เสมอมานะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะให้กำลังใจบัวบุษบง story ด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของบัวบุษบง story ค่ะขอขอบคุณอีกครั้งนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปด้วยภาพของตุ๊กตาศิลาจีนซึ่งมีการจัดแสดงไว้ที่บริเวณสนามหญ้าภายนอกของอาคารค่ะ สวัสดีค่ะ